สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาอ่านไพ่ ความรักนะ แล้วก็มาทำเป็นคลิปแบบ 12 ราศีนั่นเองนะสำหรับใครที่คิดถึงการอ่านแบบราศีนะคะ ก็มาแล้วเนาะก็เดี๋ยวจัดกันไปเลยสำหรับคลิปนี้คือชาวราศีกรกฎนั่นเองเนาะดูในเดือนของกรกฎด้วยนะกรกฎาคมก็ยังไงก็ Happy Birthday กันด้วยนะจ๊ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะของอลิสเนี่ยก็คือท่านที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะถึง 16 สิงหาคม อันนี้จะเป็นกรอบเวลาที่อลิสตั้งไว้แบบไทย แล้วก็ใครที่ดูแบบลัคนาราศีเนาะใครลัคนากรกฎเนี่ยก็มาปรับใช้ปรับฟังกันได้นะไม่ต้องซีเรียสนะคะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ใช้ไพ่The Book of Shadow นะคะ Volume 2 แล้วกันนะสำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเอง แล้วก็โอเค ชาวราศีกรกฎเนี่ยคือท่านที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะสำหรับเรื่องของราศีธาตุเนี่ยเอามาปรับใช้ปรับฟังปรับ adapt นะมันจะได้เพิ่มแบบอรรถรสในการฟังได้ อย่างแรกที่ลิจะดูนะคะลิจะดูเรื่องของคนโสดก่อนเลยสำหรับใครที่สถานะไม่ได้ชัดเจนนะคะ หรือไม่มีตัวละครเนี่ยก็มาดูในสถานะโสด แต่ถ้าใครค่ะมีตัวละครแล้วก็ กำลังอยากจะแบบ something กันบางอย่างอะไรเงี้ยก็ไปฟังคนมีคู่ได้หรือเอาง่ายๆก็ฟังกันไปให้จบคลิปเลยก็ได้นะจ๊ะถ้าชื่นชอบกันนะ อย่างแรกเลยขอดูสำหรับคนโสดหน่อยค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะกรกฎเป็นยังไงกันบ้าง ดูตัวอารมณ์กันนิดนึง <laughs> จริงๆอ่ะตัวคนโสดของกรกฎอันนี้คิดว่าคุณดูมีเป้าหมายดีกว่า คุณมีเป้าหมายที่คุณจะทำเนาะบางคนก็เป็นเรื่องของความรัก บางคนก็เป็นเรื่องงาน บางคนก็เป็นเรื่องเงิน บางคนเป็นเรื่องของภาระครอบครัว หรือแบบความ success อะไรบางอย่างที่ตัวเองอยากจะต้องการนะ หรือถ้าลิศมองว่าอลิศตั้งใจเจาะจงเรื่องของความรักเนี่ย ก็แปลว่าคนที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มมีตัวละครเข้ามาแล้ว สมมุติโสดก็คือโสดแบบมีตัวละครอะแต่เราไม่แน่ใจนะเป็นตัวอดีตได้ไหมเป็นตัวปัจจุบันได้ไหมหรือจะเป็นคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่ก็ได้เหมือนกันสำหรับคนโสดนะเพราะว่ามันเป็น part ของการแอบชอบก็ได้ การไม่รู้ตัวการเก็บซ่อนงำอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันอบอวลกับตัวอารมณ์นี้อยู่ในเดือนกรกฎาคมเนาะแล้วก็ความไม่รู้ใจตัวเองเนาะตัวอารมณ์เราเลยรู้สึกว่าด้วยที่มันเป็นความคิดเยอะดีกว่าคิดเยอะคิดแยะไม่รู้จะเอาอะไรมีตัวเป้าหมายทีละ1 2 3แต่ว่าเป้าหมายนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเอาอะไรมาก่อนมากกว่านะบางคนเป็นความรักก่อนบางคนเป็นการงานก่อนลองปรับตัวเองดีๆแล้วกันเพราะตัวอารมณ์เรารู้สึกว่าถ้าคุณจัด priority ถูกเนี่ยมันก็จะช่วยให้การดำเนินชีวิตมันดีขึ้นมันง่ายขึ้นดีกว่านะแต่ถ้าเราพูดถึงตัวของความรักอะก็มองว่าเป็นอารมณ์ที่เพ้อๆอยู่เหมือนกันนะก็มีตัวละครเกิดขึ้นมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาในเรื่องของความรักอะไรประมาณนั้นทีนี้ แล้วตัวปัญหาล่ะ แปลว่าตัวละครของตัวกรกฎเนี่ยคุณมีตัวละครเกิดขึ้นเนาะถ้าใครที่มีตัวละครอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดมากนะก็คิดถึงตัวละครของคุณนั่นแหละแต่ถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยก็เตรียมรอรับไว้ได้เลยว่าคุณจะมีตัวละครเพิ่มเติมนะตัวปัญหาค่ะตัวกรกฎอะมองไกลเกินอลิต้องบอกว่าบางทีเวลาที่คุณรู้สึกว่ามีคนมารักมีคนมาชอบหรือคุณไปชอบใครสักคนอะคุณมองไกลไกลในที่นี้คือแบบเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้เดือนนี้สายมโนตัวจริงก็คือกรกฎเหมือนกันนะมโนในที่นี้มันก็เป็นเรื่องของความคิดไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเพ้อฝันมโนว่าเขารักเขาชอบคงไม่ใช่ประมาณนั้นแต่มันเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราจะไปกันได้ไหมถ้าคบไปแล้วถ้าชอบไปแล้วไลฟ์สไตล์จะเป็นยังไงคือมันกลายเป็นในเรื่องหลุมของกำแพงการสร้างขึ้นมาดีกว่าเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปลำบากดังนั้นถ้าโสดแล้วอยากจะสละโสดเราคิดว่าปัญหานี้แหละที่ทำให้คุณโสดอยู่คือด้านกำแพงหรือการมองข้ามบางอย่างที่มันควรจะทำแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณมองข้ามมันไปเรื่องที่ใหญ่ๆคุณกลับไปแบบว่าเห็นแล้วก็ไปโฟกัสมันเพราะมันยังไม่ถึงเวลาแก้คุณก็ไปพยายามแก้กับสิ่งที่มันไม่ควร ถึงเวลาอะไรประมาณนั้นอันนี้เข้าใจใช่ไหม <laughs> นะคะดังนั้นตัวปัญหานี้มันก็ส่งผลให้คุณน่ะยังโสดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ในตัวของอารมณ์อย่างที่บอกแหละถ้ามันเกิดตัวละครขึ้นเรามาดูกันหน่อยสิว่าเดือนนี้มันมี part ที่จะสละโสดกันไหมหรือเป็นความรักมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครเนาะหรือคนแอบชอบต่างๆเฮ้ยอาจจะเป็นด้วยที่เป็นเดือนเกิดของพวกคุณหรือเปล่านะก็คือเราก็มองว่าเป็นสภาวะของความรู้สึกของคนกรกฎละกันว่ามันเอ่อล้นและรักล้นใจปะ จะเก็บไปนานแค่ไหนรักที่เอ่อล้นใจอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราแค่มองว่าณวันนี้ค่ะคุณเองกำลังล้นกับความรู้สึกมันไม่จำเป็นต้องความรักอย่างเดียวเนาะมันบางครั้งคือคนเราดำเนินชีวิตได้หลายอย่างเนาะเงินบ้างงานบ้างเรียนบ้างอะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเดือนนี้มันเป็นเรื่องของแบบหลายเรื่องประดังประเดจนมันจะต้องระบายออกมาบ้างนะคะอลิสอยากให้ชาวกรกฎเนี่ยระบายมันออกมาในส่วนหนึ่งคือเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เสียหายถ้าคุณจะมีความรักเฮ้ยมันไม่เสียหายถ้าคุณจะเครียดเรื่องงานจนคุณไม่สามารถทำอะไรได้คือคุณจงยอมรับแล้วก็มองความรู้สึกให้มันเป็นแบบว่าเราควบคุมมันได้อะเพราะตอนนี้มันดูแบบเดือนนี้มันอาจจะดูล้นดูคิดฟุ้งซ่านอะไรไปซะเยอะจนเกินไปถ้าถามว่าจะสละโสดไหมอลิคิดว่ายังไม่ถึงขั้นกับคำว่าสละโสดทันทีแต่มีเป้าหมายไหม มีคนมาชอบไหม มีตัวละครไหมมี มันมีคำว่ามีอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆในเรื่องของความรักดังนั้นก็มาอัปเดตอลิสนิดนึงว่าคุณได้เจออะไรไหมคุณมีเป้าหมายอะไรไหมหรือว่าตอนนี้ที่คุณดูอยู่เนี่ย มันเกิดในช่วงนี้หรือเปล่าหรือบางคนเนี่ยเกิดมานานแล้วตัวละครของคุณมีมานานแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนสักทีเดือนนี้มันอาจจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ด้วยที่แบบเราโสดไงแล้วเราก็ห่วงตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้นะดังนั้นนี่เลยไพ่คำแนะนำสำหรับคนโสดดูได้ชัดๆเลยนะต้องบอกว่ากรกฎเนี่ยโฟกัสหลายเรื่องมากๆหลายเรื่องจนบางทีคุณละเลยกับความสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยกรกฎอลิสคิดว่าเป็นคนที่มีอะไรที่น่าค้นหาค่อนข้างเยอะเนาะด้วยเป็นราศีธาตุน้ำด้วยมีอิทธิพลของคำว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอิทธิพลของสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอย่างบางคนบอกแล้วถ้าวันนี้คุณต้องการ success กับเรื่องงานคุณก็จะมุ่งไปเรื่องงานแต่ถ้าคุณอยาก success ในเรื่องของความรักมันก็จะเป็นใน part ของความรักอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วจะทำให้คุณเนี่ย manage มันได้เนาะเพราะช่วงนี้มันรู้สึกว่าแบบอยากทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่อ่ะมันเหมือนแบบเรื่องนี้ทำไปก็ทำได้ไม่สุดทางเพราะว่าเราก็เอาใจไปฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีก็เลยอยากให้ลองแบบประคับประคองอารมณ์ตัวเองให้ดีละกันเนาะเพราะว่าหลายเรื่องประดังประเดเข้ามาให้คุณต้องควบคุมประมาณนี้สำหรับคนที่โสดอยู่ไม่มีตัวละครหรือแบบว่าใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันขอให้เดือนแห่งวันเกิดนี้ของคุณนะคะมีแต่ความสุขสมหวังอะไรอย่างนี้ละกันคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะจ๊ะไปต่อสำหรับคนมีคู่กันนิดนึงค่ะใครที่เดินทางมาตรงนี้แล้วแบบว่าปิดคลิปเลยไหมอย่าพึ่งนะคะลองฟังอยู่บางคนมีตัวละครแล้วอาจจะตกสถานะคนคู่ก็ได้เนาะเพราะว่าคนมีตัวละครเช่นการคุยอย่างเนี้ยมันอาจจะอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็ได้สำหรับคนที่มีตัวละครหรือคนมีความสัมพันธ์ค่ะต้องบอกว่าในสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการแบบเริ่มที่จะ พยายามที่จะเข้าถึง ความรู้สึกของกันและกันพยายามที่จะเขาเรียกว่าเสนอในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะใครที่มีแฟนเนี่ยก็เริ่มอยากให้แฟนทำนู่นทำนี่ให้ใครที่แบบมีตัวละครที่ยังไม่ได้คอมมิตก็เริ่มอยากที่จะชัดเจนนะคะอยากจะได้สถานะเริ่มแบบว่าเริ่มสั่งแล้วเริ่มแบบว่ามีความเป็นตัวตนขึ้นมีความเป็นแบบต้องการนู่นต้องการนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะเนาะแต่ไอ้ความต้องการตรงนี้อลิคิดว่ามันไม่ได้แย่นะเพราะมันเป็นในเรื่องของฟีลว่า ถ้ามันได้ก็คือมีความสุขทั้งคู่อ่ะมันมีความสุขในตัวของความสัมพันธ์เนาะก็ดูต่างคนต่างให้กันและกันก็ดีนะมันสามารถที่จะไปตกที่ใครก็ได้อะไรประมาณนี้เหมือนกันทีนี้เรามาดูว่าแล้วปัญหาและอุปสรรคของคนที่มีตัวละครล่ะคนที่มีคู่เนี่ยคืออะไรถ้าอย่างหนึ่งสิ่งที่อลิสเห็นก็คือการ ไม่เชื่อใจตัว คนรักหรือตัวเราหรือบางทีการไว้ใจดีกว่าเรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยชาวราศีกรกฎมีเรื่องให้คิดค่อนข้างเยอะแล้วก็บางทีละเลยคนรักค่อนข้างเยอะด้วยเลยบางครั้งพอถึงเวลาที่คุณอยากจะใส่ใจคนรักเนี่ยกลับแบบว่าไม่ได้รับการตอบรับกลับมามันเลยทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างเป็นคนขี้ระแวงนะคะในเดือนนี้ค่อนข้างระแวงไม่มั่นใจ กลัวนะคะ อย่างที่บอกว่ามันถึงเกิดการสั่งขึ้นมาได้เนาะเป็นเรื่องของการแบบอยากให้ทำนู่นอยากให้ทำนี่ พอเขาไม่ทำแบบนั้นพอเขาไม่ทำแบบนี้มันก็เกิดเป็นตัวปัญหาเป็นตัวอุปสรรคทันทีเลย ก็ลองดูหน่อยว่าถ้ามันเกิดอารมณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะปรับยังไง เพราะว่าคนทั้งคู่เนี่ยมันคือการคุยกันละกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงคนที่เป็นกรกฎอ่ะแล้วก็คบกับคนราศีธาตุลมกับราศีธาตุไฟให้ระวังนะไม่ค่อยแบบจะไปได้โอเคอ่ะมันเหมาะกับพวก น้ำเหมือนกันกับดินเนาะเพราะมันดูแบบสตรองกว่าแล้วก็รู้สึกว่าคนชาวกรกฎเองอ่ะมีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยอะไรประมาณนี้คือหรือไม่ก็นะคุณจะใส่ยังไงก็ได้กับคนสองราศีธาตุนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าคุณคบกับลมไม่ได้หรือคบกับไฟไม่ได้นะแค่มองว่าเดือนนี้มันค่อนข้างมีปัญหามากกว่ากับการคู่อื่นๆที่เขาคบราศีแบบนั้นดังนั้นเลเวลมันต่างกันจริงไหมเลเวลมันต่างแล้วคุณอย่าไปคิดมากนะคะทีนี้แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆล่ะเดือนนี้ระวังเลยระวังในที่นี้คืออย่างที่บอกการสั่งตั้งแต่ในตอนแรกคืออลิคิดว่าทุกต่างคนต่างมีความสุขได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งเนาะความไม่ไว้ใจความ ไม่ระมัดระวังเรื่องของคำพูดไม่ระมัดระวังเรื่องของการ แสดงออกหรือพฤติกรรมของคุณที่ทำบางอย่างเนี่ยคุณรู้ว่าแฟนคุณไม่ชอบคุณรู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาไม่ชอบคุณก็เผลอแสดงตัวออกมาแบบนั้นมันทำให้บางครั้งเนี่ยเกิดการตัดสินกันได้นะคะในเดือนนี้มันเกิดการตัดสินถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่มันเป็นในเรื่องของ part ของความสุขอยากให้คุณสุขจริงๆอยากให้คุณเป็นตัวคุณแต่ให้เป็นในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำด้วยใจนะคะคุณอย่ากลัวในสิ่งที่คุณจะทำอะไรให้กับคนรักเพราะบางครั้งคุณก็ยึกยึกยักยักจะทำให้ไม่ทำให้จะยังไงดีแล้วแฟนใครที่มาส่องแฟนที่เป็นกรกฎอย่างเงี้ยคุณก็ต้องยอมรับหน่อยว่าช่วงเนี้ยเขาค่อนข้างสวิงด้วยเพราะว่าในพื้นฐานของจิตใจมันเหมือนแบบพยายามอยากให้ใครสักคนแบบเข้าใจเขาเหมือนกรกฎต้องการให้ใครเข้าใจในช่วงนี้โดยที่คนยิ่งมีตัวละครเนี่ยคนที่เขาต้องอยากให้เขาเข้าใจมากที่สุดอ่ะก็คือตัวคนที่เราคบอยู่นะคะดังนั้นถ้าเรากำลังเรียกร้องให้เขาเนี่ยมาเข้าใจในตัวคุณอ่ะคุณอนุญาตหรือยัง กรกฎบางครั้งนะไม่มีใครสามารถที่จะฉลาดตามทันกรกฎได้นะกรกฎมีชั้นเชิงค่ะซิกแซกเก่งนะคะด้วยความเป็นปูว่าราศีปูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าซิกแซกเดินไม่ตรงทางหรือบางทีก็คิดเยอะคิดมากอันนี้ให้ระวังหน่อยไม่งั้นความสัมพันธ์มันก็จะแบบว่าสั่นคลอนได้ง่ายคนที่คุณชอบคนที่คุณคุยอยู่จะ commit ได้ไหมมันก็เลยดูลำบากไปหน่อยนะสำหรับเดือนนี้สุดท้ายแล้วละกันอลิสมองว่าเป็นการสร้างความ energy ดีๆให้กันและกันดีกว่าสำหรับความสัมพันธ์เนาะไม่ต้องไปคิดเยอะอยากให้รู้สึกว่าอยากทำอะไรทำอยากให้อะไรให้อยากพูดอะไรก็ขอให้มันเป็นแบบ positive ซะมากกว่าสิ่งหนึ่งอะไรที่เป็นลบๆอันนี้ต้องบอกว่ายอมที่จะต้องอึดอัดและเก็บมันไว้ก่อนอย่าเพิ่งหลุดออกไปอย่าเพิ่งรีบแสดงออกไปเพราะเดือนนี้มันไม่ได้สู้ดีนักหรอกในการที่คุณจะ negative ใส่คนรักหรือคุณจะ negative ใส่คนที่คุณกำลังคุยอยู่อะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยโอเค ดังนั้นถ้าคุณเก็บไว้ หรือถ้าคุณกำลังคุยกับใครที่เขาสามารถรับตัวตนคุณได้เนี่ย ตรงนี้โชคดีหน่อยก็จะเป็นกรกฎที่โชคดีไปเลย แต่ว่ากรกฎบางคนไม่ได้โชคดีแบบคุณนะคะ ดังนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าดาวหรือแย่เนี่ยอลิต้องบอกว่าให้ลองผ่อนคลายกับตัวของคนรักดูหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่แค่นั้นเอง ผ่อนคลายไปว่าเฮ้ยกำลังเกิดอะไรขึ้น บอกเขาหน่อยบอกไปโดยที่บางทีก็คิดก่อนพูดอะไรประมาณนั้น ก็จะช่วยได้ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปได้ดี แต่จริงๆแล้วเดือนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวถึงขั้นที่อลิจะต้องเตือน สิ่งที่เตือนดีกว่า ต้องบอกสิ่งที่เตือนก็คือเรื่องของความระแวงเกินไป คิดมากเกินไป ฟุ้งไปเอง คิดไปเอง อะไรประมาณนี้ ขอฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่ในราศีกรกฎนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับความรักในเดือนกรกฎาคม ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะคะ สมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ขอให้วันเกิดนี้จงมีแต่ความสุขนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ บาย